Darling 17 แค่ชื่อเพลงมันก็คลั่งรักแล้วว่ะแก เฮ้ยพี่เอ็นน่ารักอ่ะพี่จุด เออฉันก็ไม่คิดว่ามันจะจบอย่างนี้มันพีคเหมือนกันนะเนี่ย story แบบจัดเต็มมากอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมา react เพลง SEVENTEEN กันนะคะ Darling 17 yeah เฮ้ยแค่ชื่อเพลงมันก็คลั่งรักแล้วว่ะแก คือฉันรู้สึกว่าฉันถูกรักมากๆ คือติ่ง SEVENTEEN ก็รู้แล้วว่าเป็นวงที่รักแฟนคลับมากๆนะคะสำหรับ member ในวง SEVENTEEN เราได้พูดไปแล้วเมื่อคลิป Rock With You นะทุกคน แต่ว่าบางชื่อก็จะเขาก็จะเรียกไปบางเอ้ยไม่ใช่สิ บางคนเขาก็จะเรียกเป็น stage name กันนะคะ อย่างเช่นยองโฮก็คือดิเอใช่ไหม ชื่อจีนคือหมิงห่าว เออ หลายชื่อมาก ต้องใช้ทักษะการจำผู้ชาย 13 คน เก่งปะล่ะ อย่างเช่นชานก็คือดีโน่เนาะ อย่างโดคยอมก็ดีเคอะไรอย่างนี้ ก็คือค่อนข้างที่จะ เออหลากหลายของชื่อ แต่ฉันจำได้หมดว่าฉันติ่งมา 5 ปีแล้ว ฉันต้องจำได้อยู่แล้ว เฮ้ย เอาปะมาติ่ง 5 ปีก็จะไป react เพลงใหม่กันเลย Darling 17 เอาล่ะค่ะทุกคนเริ่มเลยปะว้าว มีความสะพาน มีเมื่อกี้พี่อยู่แล้วเลยมีอยู่นะ เฮ้ย เออเวนอน มีความเป็น story อยู่นะ หืมมองท้องฟ้า เดี๋ยว
You know without you I'm so lonely. When you're not here my
ว้ามาแล้
calling into your heat again I'm diving.
ว
Darling you, darling you, baby. Fighting round in circles, where is the way out?
โหพี่วอนอู้ ยหัวขาว คือดีมาก ใส่แว่นคือ แบบดี
'Cause I know that our love was hotter than the sun.
แก
And the taste of this tequila drinking now isn't bitter than my heart.
ใครมินวอน ฉากเมื่อกี้คือใช่ เฮ้ย เฮ้ยใส่อ่ะ โห มีความคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตมาก พี่อูจี
You know without you I'm so lonely. When you're not here now one more calling. Into your heat again I'm diving.
โอ้
Darling you, darling you, baby. Without you I'm so lonely.
เฮ้ยแก
If you won't be here
โอ้ยโฮชิเอ้ยพี่โฮชิ
I'm always diving. Darling you, darling you, baby.
ว้าว
Darling,
เฮ้ยพี่จูน
I know that you're my one.
ว้าวมีความกล่องอะไรกล่องปริศนาเหรอ
Think I'm being alone, what am I supposed to do? Oh, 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 oh. And I gotta let you know you got my heart like it's Don't wanna say goodbye. I want you to know a problem, blood type or DNA.
ว้าว เฮ้ย พี่เอ็นน่ารัก อ่ะ
See my fate and worry, do you babe?
เฮ้ยพี่จุน สิงกวาน โอ้
Darling you,
โหพี่คุกโอ้
You know without you I'm so lonely. When you're not here now, one calling.
อ่า
Into your head again, I'm diving. Darling you, darling you, baby. You know without you I'm so lonely. If you won't be here now, one calling.
อุ้ยน่ารัก
But you, I'm always diving.
อุ้ย ซึงฮันคือดี
Darling you, darling you. I see you, you see me. Care for you, you care for me.
อ้า ยดีเอ็ด
We can be all we need.
พี่จู น
Promise I won't take you for granted.
เฮ้ยอะไรเนี่ย ความ story
I will see you better.
โห
Come into my arms, yeah. Kiss me, baby.
โห
Kiss me, baby. You know without you I'm so lonely.
เฮ้ย
When you're not here now, one calling. Into your head again, I'm diving. You know without you I'm so lonely.
โอ้
If you won't be here now, one calling. Falling to you, I'm always diving. Darling you, darling you, baby.
โห มีความอุกกาบาตเฮ้ยเตงนี่คืออะไร เฮ้ยพีคเฮ้ยเธอ จบแล้วเหรอ เฮ้ย จบพีคอะแก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ react เพลง Darling ก็คืออาจจะ react น้อยไปนิดนึงเนื่องจากว่ากำลังซีเรียสว่ามันเป็น story อะไรหรือเปล่า เฮ้ยดูแต่ละฉากคือมันมีความแบบ เลือดหยดเลือดบาดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ แกมันเป็น story ตอนจบที่อุกกาบาตชน ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะจบอย่างนี้มันพีคเหมือนกันนะเนี่ย แต่โดยรวม MV นะคะภาพสวยมากแล้วก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นแนวเพลงที่ SEVENTEEN ไม่ค่อยทำนะ ก็จะเป็นดนตรีเนิบๆฟังในร้านกาแฟใดๆก็ได้อยู่ แล้วก็มีความแบบ art art นี่คือ art จริงๆ จากการแต่งโทนสีของ MV หรือว่าการวาง prop วางฉากหรือชุดของพี่แกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็สิ่งที่สำคัญใน MV นี้เลยก็ตั้งแต่ teaser นะก็คือ ดอกทานตะวันนั่นเอง ทุกคนคุ้นไหมว่าดอกทานตะวันจาก MV อะไร โอ้ไม่เตงฉันว่าแบบมันมี story อะแก ทั้ง MV ได้คือ story แบบจัดเต็มมากอะ คือใครที่อยากรู้จัก SEVENTEEN มากขึ้นหรือว่า เอ้ย เพื่อนติ่ง SEVENTEEN ทักมาได้เลยนะคะ IG เดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างล่างแล้วก็ อยากให้ทุกคนเอ็นดู SEVENTEEN นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อยากให้ทำคลิปแบบไหนอีกก็สามารถเม้นได้เลยนะคะ ไปดีกว่า
You know without you I'm so lonely. When you're not here now, one more calling. Into your heat again, I'm diving. Darling you, darling you, baby.